เอาอะไรก็ได้กินได้หมด
ร้าน ลาบต้นยาง ไหนเมนูแนะนำอะไรจิ้นนึ่งคืออะไรจิ้น
ก็คือเนื้อนั่นแหละเอาไปนึ่ง
น้ำพริกแดง น้ำพริกอ่องกบ ทอด
เอาปลาไหมอะปลา
ปลาทอด
ปลาทอดเนาะ
เอาอันนี้ให้ฉันหน่อยเอาอะไรนะอะไรนี่แกงตูนใส่ปลาคืออะไรวะ แกงตูน
แกงตูนใส่ปลาเหรอ
เออ
กินเอาปลานึ่งปลา
ไม่ใช่ปลานี้ไง
ปลาอะไร
ปลาทอดสมุนไพรไง
ลาบต้นยาง
ลาบมันจะอร่อย
เอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
แต่ไม่ใช่พวกไอ้ไอ้พวกซาดิสนะไม่ใช่นะนั่นมันอีกร้านอันนี้ไม่ใช่
เอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
เอาข้าวสวยเลย เอาข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้พี่ข้าวเหนียวแต่ข้าวสวย
เอาแกงอะไร
เอาแกงอะไรอ้วน
ตอนนี้สั่งน้ำพริกอ่องเอ้ยน้ำพริกหนุ่มด้วยเขาจะกินน้ำพริกหนุ่มอ๋อไม่มีเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรครับเอา
น้ำพริกอ่อง
ไม่ออก
ยำจิ้นไก่
เอา
เออไม่
แกงตูนไส้ปลาคืออะไรคะแกง
อ๋อ กินเป็นไหมน้ำพริกตาแดงชิ้นหนึ่ง
ลองไหม เธอลองไหม
ก็ลองก็ได้ เอาน้ำพริกตาแดงกับจิ้นหนึ่ง
แล้วแกงอะไร
ต้องเขียนด้วยใช่ไหม
ชิ้นหนึ่ง
แกงคืออะไร
จัดมาเลย ไม่รู้เรื่องอะไร
มันก็ มันก็เออมันก็มียำ แกงตูนแกงแค
ไม่แกงตูน ใส่ปลาคืออะไรวะ
ก็อยากรู้ก็สั่งมีแกงตูนไหมคะ
แกงตูนใส่ปลาคืออะไรคะ
เอาแกงตูนด้วย
แกงตูนคืออะไร
ก็เธอบอกแกงตูนใส่ปลา
มันคืออะไร
ก็ไม่รู้ก็ลองเลยเนาะลองสั่งมาดู
จะบอกว่าไงก็ไม่รู้จะอธิบายว่าไงก็ก็ ต้องลองดู
เป็นเอาข้าวเหนียวข้าวเจ้า
คือเอาข้าวสวยพี่เอ๋ เจ้าข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวสวยหนึ่งข้าวเหนียว
แกงแคกบ แกงแคไก่
อืมแต่มันก็มาเป็นถ้วยนะ
ลองดูก่อน
ลองเอามานี้ก่อนเนาะแล้วลองชิมดู
ค่ะ ลองก่อนแล้วเธอค่อยลองอีก
ได้ได้
ชื่ออาหาร
จะเป็นลาบต้นยาง มันมีหลายร้านไง ที่เป็น เป็นไปขอเขามาอีกที
ครบแล้ว
ขาดป้อม ลูกไปขอเข้ามาแบบ
คนเยอะดีเนาะ
เต็มตั้งแต่กลางวัน ถ้าไม่ตอนแรกโทรมาจองแล้วมันไม่รับเลย
นี่เธอขายไปอย่างนี้
ฝันหรือยัง
ยัง ยัง ซื้อไม่ออก
ใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกงตูนคืออะไรวะ
คือเดี๋ยวพรุ่งนี้แค่ต้องพาน้องแค่ทำธุระนะ
แกงตูนไส้ปลา
แล้วเดี๋ยวแคทส่วนจากนี้ปุ๊บเดี๋ยวแค
เหรออันนี้ปลาใช่ไหมนี่
อืม
ทเข้าไปหา
อันนี้อะไร
บัว
บัว
อืมเดี๋ยวค่อยเข้าเพราะว่า ใช่ใช่เพราะว่ามันเรื่อง
เหมือนแกงเหลืองใต้เหรอ
ก็คือตูนนี่แหละ
บ้านมันยังยังไม่เสร็จ
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่เคยกิน
อ๋อนี่เขาเรียกตูน
อ่า
เหมือนกันนะเนี่ย
โอเคเนาะ
เนี่ยเขาเรียกตูน
เออนี่ปลา
แกงตูนอันนี้ปลา
จ้า พี่ไพนี่เบอร์พี่ไพใช่ไหม
สมุนไพรทอดอะไรวะ
เออ
เออ
มันหลายเบอร์แล้ววะ
ซอส ตะไคร้
เออตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด
เออเออ
เออ
ไม่อันนี้คือปลาสมุนไพรใช่ไหม
lemongrass lime leaf
แต่อันเนี้ยแถวบ้านเราไม่มีมันมีแต่ทางเหนือ
เอออันอันนี้น่าจะหากินยากเนี่ยไอ้แกงตูน ไหนไส้ปลาเธอไม่มีมีแต่เนื้อปลา
ใส่
แต่เบอร์นี้ก็ยังมีกับพี่อยู่ใช่ไหม
ใส่ปลาไม่ใช่ไส้
อ๋อ
อ๋อ
ใส่
อ๋อใส่ปลาอ๋อใส่ปลา
ไม่ก็ก็ไม่ไม่งั้นแคทก็จะเมมเบอร์นี้ไว้
อืม
ใส่ปลาไม่ใส่
ไว้ด้วยไง
ฉีกปลาให้ดู
ปลาหัวใหม่
ก็มันเพิ่งอันนี้ อ๋อชอบคนนี้
อืม
อร่อย
เอานี้ให้เป็นชิ้นเลยเหรอ ใช้มือได้ไหม
เอาเลยตามสบาย
ได้นะ
อ่ะเดี๋ยว
เขากินมือกันเอง อืม
ได้ไหมอุกินมือ
ใช่เลย อร่อยเห็นเลยอะ
แซ่บ แกงเหลือง
ลาบวัว
ไม่ใช่
วัว
ตูนมันเหมือนบัวแต่มันไม่ใช่ละมันไม่มันไม่ใช่เขาเรียกอะไรก้านบัวมันเหมือนแต่มันไม่ใช่ เผ็ดไหม เขาถึงกับแม่เอสิ
อืม อืมอร่อย
ถ้ากินสักถ้าเที่ยงก็ไม่ต้องมาเที่ยงถึงบ่ายบ่ายบ่ายกว่าก็ไม่ต้องมาเต็ม
แน่น
แต่ถ้ามาทันแบบที่ได้กินถ้ามีผักเมืองอะไรมันจะอร่อย อย่างไอ้ต่องริมโต๊ะที่เซียนซินถามเขาอ่ะมันเป็นมันมันอยู่ที่นิมมานแต่ถามว่าก็คือกับข้าวเมืองอะแหละแต่ถ้า
ครับ
แต่ถ้าแบบของมันจริงๆมันจะอยู่เส้นอะไรนะที่มัน จากแสงยองอ่ะ เรียกอะไรนะเส้นนั้นเส้นอะไร เส้นสันกำแพงสันใหม่
เนื้อเขา
เขาไม่มาของใช่
ดั้งเดิม
จากต่องโต๊ะคือมันก็เหมือนแบบวัยรุ่นอ่ะแต่มาเปิดตรงที่จุดที่มันแบบเป็นแหล่งแค่นั้นเองคนมันเลยมากินเยอะเพราะตรงนู้นมันค่อนข้างไกล
มาแล้วค่ะ กินส้มหมกไข่
กินส้มหมกไฟ
ลาบ คั่ว
อ้าว
แล้ว
อันนี้สุกแล้วนะ
อ๋อทำถูกเหรอ
ไม่เหมือนบ้านเรานะเขาใช้เครื่องแกง
เสร็จถึงเลย
ถึงค่ะ กินไงดูดิมันจะไม่เหมือนบ้านเรานะมันจะทำก้อนเป็นแบบ สี่เหลี่ยม เอาเลยเก๋กินไม่เป็น
เออ
จะมานั่งข้างฝาถ้าเธอกินได้ปะ
กินนี้แกงตูนไปเลย อร่อยป่ะ เขาใส่อะไรนะมะแขวน ใช่ ไม่จากมะแขวนไหม ระหว่างครับ
อ่ะ
อืมมันมีกลิ่น ลาบเหนือเป็นเงี้ย
อร่อยดีไหม
มันหมูส้มบ้านเรา
ส้มหมูย่าง
แต่เขาทำใส่กะละมัง
ถุงเท่าไหร่
เขาไม่ได้ใส่ใบตองถูกไหม
อะไรนะ ถุงยี่สิบ
สองสามสิบ
สองถุงปีสามสิบ
ขอบคุณครับ
มาแล้วครับ
อ้าว
แกงตูน
ถ้าไปแถวนิมมานจอดรถดีๆนะมันจะมีพวกซอกถุง ไปจอดให้มันเปลี่ยวมาก
แกงตูนนี่อร่อย
เอาแม่ก็เทียมแกะให้แล้ว
ผงนม ใช่
กิน
เนื้อวัวคนละกลิ่นเลย
ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยเนอะ อยากไปลาวอยู่แต่ยังไม่ได้ไป
อะไรนะ
บุรบุญ
อ๋อไอ้ที่เป็นบ่อแล้วจากต้นไม้ใช่ปะ
ใช่
มันมีแค่จุดเดียวอะไร
ก็มีแค่นั้น
เอาแล้วไอ้ที่เธอไปพายเรือ
เห็นไอ้เธอเที่ยวไทยมันเที่ยวอะไรเวียงวางเวียงหรือเวียงวาง
วางเวียง จะมี
สวยกันนะ
คายักล่องน้ำ
เออใช่ใช่
ทิวบิ้ง ล่องห่วงยาง
อันนั้นไม่น่า
คายัก
ลองทำเลย
ไม่น่าไป
น่ากลัว
ก็น่ากลัวอยู่ตอนนี้เข้าไม่ได้ด้วยน้ำมันขึ้น
ที่มันมีพระเธอ แล้วหลวงเราหลวงพระปังมี
หลวงพระบางอ่ะ มันก็เป็นเมืองหลวงเก่า ก็มีวัฒนธรรมใช่ไหมอะไรพวก บ้านเมืองบ้านเมืองอะไรเงี้ย
ไปดำ
ไปปะล่ะไปปะล่ะ ไปไหมล่ะ กินครับ
ก็เดี๋ยวจะไปกินข้างหน้า
ครับผม
ไป แหละ
แซ่บ
ฮะ นี่ยังกินมันจริงๆมันให้กินมันมีอันอื่นที่มันน่ากินกว่านี้มัน ถ้ากินผักเมืองนะแบบ มันอร่อยอ่ะผักเมืองมันอร่อยบ้านเราไม่มี
ใช่ เรื่องอะไร
อยากกินของเขาต้องเสือก